สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเซลโจนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูครับเจ้า dmax 1.9 นะครับ ที่ ดูแบบสภาพเดิมๆหนังฟ้าเลยครับพี่น้องตามมาดูครับ เป็นเจ้า Isuzu D-Max ครับเครื่อง 1.9 คันนี้เป็นรถปี 2018 ครับพี่น้อง ข้างหน้าครับจะมาพร้อมกระจังหน้าครับชุบโครเมียมโลโก้ isuzu ครับเท่ๆเลยครับคันนี้ชุดโคมไฟนะครับตัวนี้จะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์แล้วครับตัวนี้จะเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกมีมาแล้วนะครับพี่น้องนี่ฮะปลอดภัยแน่นอนขับรถกลางคืนนะครับ แสงไฟส่องสว่างไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนสุดยอดครับ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานนะฮะยางดอกเต็มนะฮะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับนี่ครับโลโก้ Highlander ครับตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับบันไดข้างครับเหยียบขึ้นนะครับ มือจับชุบโครเมียมนะครับป้องกันรอยนะครับ สีโดยรวมครับ 99.99% เลยครับ สมบูรณ์มากครับคันนี้ครับสุดยอดครับ นี่ฮะด้านท้ายก็จะประมาณนี้ครับกันชนท้ายนะครับ แล้วก็ ตัวจับ เปิดกระบะท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุบโครเมียมมานะครับอย่างรอครับ นี่ฮะ กระบะครับ ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาแล้วนะครับช่วย ไม่ให้รถเราถลอกสีหรือเป็นรอยบุบง่ายนะครับคันนี้ป้องกันได้อย่างดีเลยครับ สุดยอดครับ ช่วยภายในนะครับพี่น้องนี่ขอนั่งก่อนโอ้ยภายในก็จะสะอาดนะครับ จะเป็น เบาะผ้านะครับเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ เครื่องเล่นนะครับ เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับ เป็นตัว DVD นะครับ ชุดคอนโซลหน้าครับ ความปลอดภัยแอร์แบ็กซ้ายขวานะครับ เกียร์กระปุกครับ6 สปีดครับ นี่ภายในสะอาดสะอ้านครับคันนี้ครับจะเป็นตัว smart cab เปิดได้ครับปึ๊บนี่ไงครับ พี่น้อง สะดวกสบายครับ ไม่ต่างจาก4ประตูแน่นอนครับคันนี้เลขไมล์เดี๋ยวดูให้ก่อน แวบสักครู่ครับ ปึ้ม เลขไมล์นะครับ 62,500 กิโลนะครับพี่น้องสุดยอดครับ ดูครับห้องเครื่องกันนะฮะนี่เปิดกระโปรงแป๊บนึงบึ๊บ อันดับแรกนะครับ ผมจะพาดูความเดิมของเขาก่อนนะครับ ดูที่มือผมครับเนี่ยฮะ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะครับ พี่น้องก็ถือว่าเป็นรถที่เดิมนะครับ สภาพนางฟ้าเหมือนที่ผมบอกแต่แรกนะฮะ ส่วนแบตก็จะเป็นแบตแห้งแล้วนะฮะนี่ฮะ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเท่าไหร่เปลี่ยนอีกทีหมดอายุการใช้งานพอดีนะฮะนี่ฮะสมบูรณ์ห้องเครื่องสุดยอดฮะคันนี้จะเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ เป็นปี 2018 นะครับ ใครที่หาอยู่รถสภาพนางฟ้าเดิมๆนะครับ มาหาเราได้ครับ เราไม่โม้แน่นอน สุดยอดครับ ครับพี่น้องใครที่กำลังมองหารถสภาพดีครับพร้อมใช้งานนะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ เจ้า Isuzu D-Max ครับเครื่อง 1.9 นะครับปี 2018 นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่นะครับ 498,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับพี่น้อง 9,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้จะผ่อนแบบตลอดสัญญานะครับ 9,000 บาทเนี่ยครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับสายด่วนนะครับ 0819679671 ครับโทรมาได้เลยนะครับหรือจะติดต่อทางช่องทางเพจ Facebook ช่องทาง YouTube บจก.ปกรณ์รถบ้านนะครับรวมถึงช่องทาง TikTok บจก.ปกรณ์รถบ้านนะฮะสะดวกช่องทางไหนพี่น้องติดต่อทางช่องทางนั้นได้เลยนะฮะถ้าจะให้ดีครับสายด่วนโทรมาเลยนะฮะเพราะว่ารับแน่นอนนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับรถดีรถสวยอยู่ไม่นานฮะอย่าลืมนะครับพี่น้อง